สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งผู้อยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องน้องนิวสายดันอินดี้คนอีสานนะครับ ยามบ่ายนะครับพี่น้องครับผม กำลังใจดีๆให้กันนะครับผม มื้อนี้นะครับเสนอตำบักหุ่งพี่น้องยามบ่าย ต้มบักหอย แล้วก็ผักสดนะครับ ดอกแคซื้อมาแต่ตลาด ใบบัวบกคือเก่ากินบ่ทันได้เบิดตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับใบบัวบก อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างนะครับผมบ่เว้าหลายบ่เว้ากันโดน ปาดดอกแคกับตำบักหุ่ง ต้มบักหอยพี่น้องนำกันกับน้องนิวครับมาแซ่บๆนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งปลูกเองนะครับ ผักขนาด หอยตัวใหญ่ ดึกมันเข้าไปพี่น้อง บักพริกกับบักพริก บ้านนะครับผมโอ้บักพริกป้อมบ้านเฮาเผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย ไม่อยากพลาด นะครับผักกาดขาว ซื้อมาจากตลาดคือกันนะครับ กินหน้าบ้านคือเก่ามีเสียงรถคือเก่าพี่น้อง แซ่บนัว ครัวหนุ่มนิว ตำบักหุ่ง ต้มบักหอย แซ่บนะครับ จะไปกินหยังพี่น้องเอ้ย เหมือนได้กระดาษ กินตามมีนะครับตามมีตามเกิด ว่าเหรอครับ เรื่องนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ ผู้ใดเขามาหาบ้านนุ่มนิวแล้วก็ รอซะก่อนเด้อแล้วนุ่มนิวสิทยอย นะครับผม ช่วงนี้ก็ขายของนำแน่นะครับ ของออนไลน์แน่ของตลาดนัดแน่นะครับขายของอยู่บ้านแน่ครับโอ้ยเอาสุอยางพี่น้องครับผม นี่ครับใบบัวบกแก้ช้ำในพี่น้อง ผู้ใดช้ำในนะครับ ต้องกินใบบัวบกนะครับ ม่วง ดึกมันบัดนี้พี่น้อง ถุงบินตำก็หลาย ถุงบินตำตอมหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่ตลาดนะครับ ดอกแค ลวกอย่างดี ครับ แซ่บนัวพี่น้องแซ่บนัว แซ่บตำบักหุ่งเผ็ดๆ ว่า โอ้ย พริกเผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับ คำใหญ่ๆ ด้วยเข้าไป เนี่ยน้ำไปหอย ฝูงบินต่ำกับ กวนพ่อฝูงบินต่ำนะครับ พอดี หลังบ้านนะครับเพิ่นปลูก มังนัดเพิ่นลงขี้ไก่มานะครับ ฝูงบินต่ำก็เลยมาหลายครับ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด ตำบักหุ่งสูตรเด็ดเผ็ดได้ใจ น้องนิวเองนะครับก็กราบ ขอบคุณนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าจะเป็น คลิปต่างๆนะครับที่น้องนิวลงไปหรือว่าจะเป็น ทางไลฟ์สดนำแน่นะครับเป็น น้องนิวจะบ่ค่อยไลฟ์สดนะครับเพราะว่า โดนๆเทื่อจะเกิดไลฟ์เทื่อนึงนะครับ เป็น เมื่อใดคิดฮอดพี่น้องแน่ก็ มาไลฟ์สดมาขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเนาะเพื่อ ผ่านพ้นอุปสรรคไปนำกันนะพี่น้องเด้อสู้ๆไปนำกันครับ เอ้ยบักนาวแม่ บักนาวมาจากบ้านนะครับพ่อเฒ่าปลูกอยู่หลังบ้าน เฮ็ดหยังก็แซ่บ นะครับนุ่มๆ ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นคนที่ กินบ่เก่งนะครับกินบ่เก่งคือ กินได้นะครับแต่ว่าก็กินได้บ่หลายนะครับเพราะว่ากระเพาะน้อยนะครับ มันก็อยากกินน้อยนะครับแต่ว่ากินจุกกินจิกพี่น้องเอ้ยขี้โป่งขี้โพออกเบิดแล้วครับ กำลังกายบ่ได้ออกเทื่อ กินแต่น้ำองุ่น แทนหรือว่าอะไร ดอกแค ลวก แซ่บๆพี่น้อง ก็เป็นอาหารพื้นบ้านดีนะครับ ตำบักหุ่ง ผมไปเที่ยวไปไสก็อย่าครับ ต้องได้กินแล้วครับ ตำบักหุ่ง ครับ บ่ได้กินตำบักหุ่งก็บ่แม่นผมนะครับ ก็มื้อนี้ผมตำก็แซ่บนะครับ ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอนะพี่น้อง ม่วนใส่โลดครับ นำกันนี่ คำใหญ่ๆ เป็นจั่งใด คือเผ็ดแต่บักพริก ถ้าบักพริกบ่เผ็ดก็น้ำตาลเท่านั้นเนาะครับพี่น้อง เอ้ย ผิดแต่บ่ได้ใส่ตอนปลาแดก โอ้ย ผิดสูตรแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ตอนปลาแดกแซ่บเลยครับ มาครับ กินนำกัน ตำบักหุ่งต้มหอย ยามบ่ายนะครับ มัน เฮ็ดคลิปไปนำ คุยกับพี่กับน้องไปนำนะครับ สไตล์ใบมันคนอีสานนะครับ นิวคนโก้นะครับ หรือว่านิวสายดันคนโก้ สุริโยเมืองระยองนะครับ <laughs> เอ้ย ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ว่าสิอยู่ทางใดก็เข้ามาให้ใจหนุ่มนิวนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนุ่มนิวตลอด เอฟซีก็มี เก็บบ่ซี่ก็หลาย <laughs> หอยเชอรี่นะครับพี่น้อง ต้มใส่ใบมะกรูดแซ่บขนาด ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะครับ อยากบอกอยู่ แต่ว่าบอกไปแล้วนะครับ เอาพี่น้อง บั้งนี้คำใหญ่ๆ ก่อนส่งท้ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ตำบักหุ่ง ขนาดตำน้อยๆ ยังกินบ่เบิดนะครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ นะครับ แซ่บครับ มันดอกแคครับ สิเบิดแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้ส่ำนี้นะครับ เพราะว่าอิ่มก่อน เออ จนจะเอือกครับพี่น้อง เอือกแข้ง เผ็ดอีหลี โอ้ ครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ กินได้บ่หลายคือเก่า เฮ็ดแล้วก็กินบ่เบิดนะครับ พอได้ว่านั่งกิน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับ คันมักก็กดไลค์กันด้วยครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากน้องนิวนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องนิวลงไปนะครับ จั่งใดคลิปนี้เผ็ด โอ้ พี่น้อง ของพี่เผ็ดแฮงครับ ของพี่ป้อง จั่งใดฝากได้เด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าถิ่มอย่าปา อย่าลืมกันนะครับเนาะ ผู้ใดไปถึงฝันแล้วก็ย้อนกลับลงมา เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้ครับ เผ็ด ลงไปกินน้ำซะก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แก้วคือเก่าครับ แก้ว
เดี๋ยวมาเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้อง สั่งเลย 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 แก้ว